สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ
คริส พีรวัส เล่าอุทาหรณ์คนติดจอ ป่วยกระจกตาอักเสบ จนต้องรักษาตลอดชีวิต นักแสดงหนุ่มคริส พีรวัส เล่าประสบการณ์เตือนอุทาหรณ์คนติดจอ ป่วยกระจกตาอักเสบ นอนไม่ได้มาเจ็ดวัน จนต้องรักษาตัวตลอด เจอกับตัวจนต้องออกมาเตือนแฟนคลับ สำหรับนักแสดงหนุ่มคริส พีรวัส ที่ได้ป่วยกระจกตาอักเสบ เนื่องจากมองจอโทรศัพท์ ไอแพด คอมพิวเตอร์นานเกินไป ทำเอานอนไม่ได้มาเจ็ดวัน ทำให้แฟนคลับต่างแสดงความเป็นห่วง แห่ส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก โดยคริส พีรวัส ป่วยกระจกตาอักเสบได้ออกมาแชร์อุทาหรณ์เตือนภัยหลายๆคนผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว โดยระบุว่าอุทาหรณ์สำหรับคนชอบมองจอทีวี โทรศัพท์ ไอแพด คอมพิวเตอร์นานๆ กระจกตาอักเสบเป็นผล หมอบอกว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องรักษาไปตลอด ต้องดูแลและเปลี่ยนพฤติกรรมไปตลอด เหมือนการแปรงฟันที่ต้องดูแลฟันไปตลอดชีวิตเรานอนไม่ได้มาเจ็ดวันแล้วครับ รู้ตัวกันนะครับทุกคน อย่ามาเป็นแบบผมเลย ยิ่งคนที่เป็นภูมิแพ้จะมีอาการหนักกว่าคนอื่น และการกินยาแก้แพ้จะทำให้จมูกแห้ง ตาก็จะแห้งไปด้วย กลายเป็นไม่ดีอีก ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้เข้ามารีทวิตและส่งกำลังใจให้นักแสดงหนุ่มคริส พีรวัส เป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ